วันนี้เราจะไปไหนกันคะ
เราจะเข้าสวนเก็บเม็ดมะม่วงหิมพานต์ไปขายค่ะ
โอเค เดี๋ยวเราไปเก็บเม็ดมะม่วงหิมพานต์กันเลยค่ะ ไปลุยกันเลย การที่จะไปเก็บเม็ดมะม่วงหิมพานต์นะคะ เราต้องแต่งตัวแบบว่าให้มิดชิดนะคะ เราต้องแต่งตัวแบบแบบนี้นะคะ ให้ตาโผล่ <laughs> แค่นิดเดียวแบบนี้นะคะ เอาแค่ตาโผล่นะคะ
พร้อมที่จะเข้าไปเก็บเม็ดมะม่วงหิมพานต์แล้วค่ะ ต้องใส่ถุงมือถุงมือผ้าข้างในแล้วก็ถุงมือยางตามข้างนอกนะคะ การเม็ดมะม่วงหิมพานต์นะคะ มียางเม็ดมะม่วงหิมพานต์ค่ะก็จะเข้าไปเก็บในสวนนะคะ
โอเค ไปกัน โอ้ อุปกรณ์มีอะไรอ่ะ
ถังค่ะถัง
<laughs> ทำไมต้องใช้ตั้งสองถังเลยอ่ะ
เผื่อมันได้หลาย
<laughs> คือคือเผื่อได้หลายเหรอ โอเค ก็นึกว่าสองถังนี่ใช้ทำอะไรเนาะ
มานี่เลย
โอเคค่ะ มะม่วงหิมพานต์เนี่ยอยู่ตรงไหนวะ
นู่นข้างดอยนู่น
ต้องขึ้นไปทางดอยเหรอ ทำไมปลูกที่ดอยทำไมไม่ปลูกพื้นที่ราบล่ะ
เพราะว่าเม็ดมะม่วงหิมพานต์มันไม่ชอบที่ราบนะคะ ต้องต้องบนดอยค่ะเนินเนินดอย
อ๋อ ถ้าปลูกพื้นที่ราบมันไม่ออกเหรอหรือไง
ไม่ได้ไม่ได้ผลผลิตเท่าที่ควร
อ๋อแล้วไปเอาพันธุ์มาจากไหนนี่แก
ปิดทองค่ะสนับสนุน
เอาพันธุ์มาจากโครงการปิดทอง นี่คือต้นของ มะม่วงหิมพานต์ อ่ะเดี๋ยวเราไปดูผลใกล้ๆหน่อย
นี่สีแดงๆอย่างนี้ก็คือเก็บได้นะ
ไหนไหนไหน
นี่
เดี๋ยวดูหน่อย
เด็ดเพื่อ
เด็ดแควน
นี่คือ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
นี่
อ๋ออ๋อเดี๋ยวดูใกล้ๆหน่อย
นี่นะ
เออ
เป็นลักษณะนี้คือเกรดเอ
เกรดเอ เออดูเกรดเอหน่อย อันนี้คือเกรดเอ อย่าดูน้ำคูนะน้ำคูเลอะไปนิดนึง อ๋อถ้ามันหล่นพื้นยิ่งดีใช่ไหมจะเก็บง่ายใช่ไหม
เออ เออ
อืม
คือนี่คือเก็บไปแล้วไงมันก็เลยไม่เยอะเท่าไหร่
อืม
เนี่ย
อันนี้ลูกเขียวๆเดี๋ยวดูลูกเขียวๆดู
ลูกเขียวๆไม่ได้ ต้องแดงๆ
อันนี้เก็บไม่ได้รอมันโต
เนี่ย
เนี่ย
ถ้าแดงๆอย่างนี้ได้เลยเนี่ย
ต้องเอาลูกแดงๆใช่ไหม
อืม เนี่ยมัน มันก็จะร่วงแบบนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดูดูดู ผลของต้นมะม่วงหิมพานต์
นี่ เต็มที่อย่างเงี้ยได้
อันนี้ก็คือเม็ดมะม่วงหิมพานต์แบบนี้ก็แดงๆอย่างนี้เก็บได้หมดเลยเนาะ
ได้เลย
อันนี้เขาเก็บช่วงเดือนไหน
เดือนนี้แหละ
เดือนพฤษภา
กำลังได้ที่เลย
อ่าช่วงเดือนพฤษภาจะเป็นช่วงเก็บ
พฤษภามิถุนาได้
พฤษภามิถุนาเนาะเก็บ ถ้าใครสนใจสั่งซื้อเมล็ดมะม่วงหิมพานต์นะคะก็ติดต่อได้ที่เบอร์ข้างล่างนี้ได้เลยนะ ทางตำบลยอดเนี่ยหมู่บ้านยอดอำเภอสองแควนะคะก็ปลูกกันค่อนข้างเยอะนี่เลยลูกแดงๆเก็บได้ แต่ถ้าเป็นลูกสีเขียวนี่ยังเก็บไม่ได้นะ ต้องให้ผลสุกเต็มที่ก่อน หนูได้เยอะยัง นี่คือเม็ดมะม่วงหิมพานต์ที่เก็บได้แล้วนะคะ จากนั้นค่ะก็จะนำเม็ดมะม่วงหิมพานต์นะคะ มาตากแดดให้แห้งนะคะ ถ้ามีแดดก็จะใช้เวลาตากประมาณ สองถึงสาม วันค่ะ เมื่อเม็ดมะม่วงหิมพานต์แห้งแล้วนะคะ ก็จะเก็บใส่กระสอบไว้แบบนี้เลยนะคะ เราจะขายมะม่วงหิมพานต์กันเป็นลักษณะเม็ดแบบนี้เลยนะคะ ซึ่งก็จะสามารถนำเม็ดแบบนี้ค่ะ ไปแปรรูปต่อได้นะคะ เม็ดมะม่วงหิมพานต์นะคะ ก็ถือว่าเป็นพืชเกษตรของชุมชนบ้านยอดอีกชนิดหนึ่งค่ะ หากท่านใดสนใจสั่งซื้อเม็ดมะม่วงหิมพานต์นะคะ สามารถติดต่อได้ที่เบอร์ใต้ล่างคลิปนี้นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ดาไปก่อนนะคะ ขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่ติดตามรับชมและพบกันใหม่ในคลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ